หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสยามธุรกิจ Morning Talk นะฮะก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าในช่วงที่สองวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะ
ค่ะ
เป็นเอ่อเป็นต้องใช้ว่าผู้บริหารดีกว่า
อืมอืม
นะฮะ สำหรับคุณวนพงษ์ธงลังกากรรมการผู้จัดการบริษัทสกายไลน์อินเตอร์มาร์เก็ตติ้งใช่ไหมฮะเป็นผู้แทนจำหน่ายสินค้าเอ่อ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอก ค่ะ
Starwell ใช่ไหมฮะตอนนี้เอ่อแขกรับเชิญอยู่กับเราในห้องส่งแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ อ่ะ
ก็
สักนิดนึง
<coughs> อ่ะก่อนไปนั่นย้ำเรื่อง
ก่อนที่จะไป ฟังเรื่องดีๆกับทางคุณวนพงศ์ก็ต้องย้ำกับท่านผู้ชมสักนิดนึงว่ายังสามารถที่จะร่วมพูดคุยกับเราสองคนรวมถึงทางแขกรับเชิญได้ผ่านไม่ว่าจะเป็นประเด็นเศรษฐกิจประเด็นการเมืองหรือทุกๆประเด็นรวมถึงเรื่องที่เราจะคุยกับคุณวนพงศ์ด้วยได้ทาง
เอส เอ็มเอส สักนิด ครับ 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 อืม ใช่ครับ อืม
เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าสองเก้าเก้า เพราะบางทีฟังไปแล้วอาจจะ
ครับ อืมสนใจ
อยากอ่าสนใจค่ะ
อ่าอยากจะเป็นเขาเรียกเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ
ค่ะ อืม
ครับอ่ะต้องต้องเรียนถามคุณวนพงษ์เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ่ะ ค่ะ
วันนี้คุณคุณวนพงษ์เนี่ยปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
อยู่ของในส่วนของ Starwell ทำ
ใช่ครับ
มากี่ปีแล้วฮะ
ก็คือผมทำอยู่สองช่วงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกก็อยู่ประมาณสักอ่าสามปีสี่ปี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หยุดพักพักไป
อืม
ครับ
อ่าไปไปทำอ่าธุรกิจอย่างอื่น
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็กลับมาทำใหม่
ครับ
อีกประมาณอีกประมาณสี่ปี
อืม
อืม
ครับ
ครับก็สี่ปีแล้วขึ้นตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนี่ถือว่าเติบโตเร็วมากนะฮะ
ครับ
สักนิดนึงกับหมายถึงว่าค่ะ
<laughs> ต้องต้องถามหน่อย
อืม
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะดูแล้วโอ้โหสี่ปีขึ้นมาเป็นกรรมการผู้จัดการ
อืม เออ เร็วเหมือนกันนะ
ทำยังไง
ค่ะ <laughs> บางคนอยากเอ๊ะ
<laughs> ถาม
ฉันจะใช้เวลาสิบปีสี่ปีที่จะขึ้นได้ไหม
ถามถามถาม ถามนี่ถามส่วนตัวเลยนะเนี่ยทำยังไงสี่ปีขึ้นมาเนี่ย
ฮะฮะ เอ่อผมตัวผมเองเนี่ยผมจริงๆผมเป็นเป็นคนที่เวลาคิดแล้วผมทำทำแล้วทำจริงๆครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับเป็นคนที่มุ่งมั่นในส่วนตัวของผมอะนะเป็น
ครับ
อืม
คนมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ
อ่าทำอะไรต้องทำให้สำเร็จให้ได้
อืม
ครับ
นะครับ
แต่หมายถึงว่า คือจริงๆแล้ว คือคลุกคลีกับงานขายมาตลอดใช่ไหมคะคืออยู่วงการนี้มาตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะสินค้าอาจจะแตกต่างกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าพอมาอยู่สตาร์เวลที่อย่างขายพวกเครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า เห็นว่ามีผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยอะไรอย่างนี้มันก็
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเหรอคะ
ครับไม่ไม่ไม่ครับ
อืม
อืม
ครับที่สำคัญนะเขาเรียกว่าต้องใจรักจริงๆ
อืม
สี่ปีไม่นั้นขึ้นตำแหน่งกรรมการผู้จัดการไม่ได้หรอกฮะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นการชิงจังหวะ เพราะเมื่อกี้ที่บอกตั้งใจอะไรแล้วทำเร็ว
ใช่ อืม
ครับ
ค่ะ
ครับแสดงว่าเรียกฉกฉวยโอกาส
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
เออของคุณวนพงษ์เนี่ยนะฮะ เอ่อ ตอนนี้ คุณวนพงษ์อยู่ในส่วนของส่วนกลางหรือว่าอยู่
อ่าเป็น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 สาขาภาคใต้เอาอย่างนี้ดีกว่า
สำนักงาน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเป็นสตาร์เวลที่
อยู่จังหวัดไหนฮะ
สุราษฎร์ครับ
อ๋อสุราษฎร์
อืมจริง
อยู่สุราษฎร์
ๆ
อ๋อ
รับผิดชอบ
เป็นเป็นคนที่นั่นไหมคะ หรือว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นคนเป็นคนพื้นเพเป็นคนเหนือ
โอ้โห
โอ้ เหนือลงใต้
แหม
ครับ
<laughs>
อ่า
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
จริง ๆ จริง ๆ มันผ่านไปหลายจังหวัดมากนะ
ครับครับ
แหม
หลายสิบจังหวัดมากนะ
ผ่าน
ตอน
ค่อยๆมาทีละจังหวัดจังหวัดนะฮะจากจากเหนือมากรุงเทพก่อนกรุงเทพก็
ค่ะ
โอ้โห
อ้าวแล้ว
<laughs> ขยับขึ้นไปทีนิดนึง
ย้อนถามนี่ทำไมไปปักหลักอยู่ที่ใต้ได้ล่ะคะมันเหนือ
ทิ้งทิ้งถิ่นฐานไกลมากนะเนี่ย
ครับ
โอ้
จริงๆถ้าเกิดว่าย้อนไปมันยาวครับอืม
อืม
อืมเอาเอา
ยาวครับตั้ง
อืมอาสั้น
สั้นๆอะไรมันโดนจิตโดนใจโอ้ไปอยู่ใต้
ๆ อืม เออ
เอ่อ เริ่มแรกเลยก็คือตัวผมเองเนี่ย
อืม ค่ะ
เกิดในครอบครัวเกษตรกร
อืม
อืม
เป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละครับ
ครับ
อืม ๆ
ก็เห็นวัฏจักรของพ่อแม่
ค่ะ
ที่ทำนาทำไร่
ครับ
อืม
นะ
ครับ
ไปกู้เงินแล้วมาทำ
อืม
อืม
พอขายแล้วก็ไปใช้หนี้
ครับ
อืม
คืออยู่อย่างนี้อะฮะ
อืม
อืม
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะผมทำยังไงที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้บ้าง
อืมอืม
ครับ
ก็เลยหาทางเข้ากรุงเทพ
อืม
เข้ากรุงเทพก็ก็ไม่ได้เต็มใจแล้วครับท่านก็ให้ตังค์ผมห้าร้อยบาท
อืม ครับ
อืม
ฮะแล้วก็นั่นแหละผม
อืม
ที่มาเนี่ยก็ ใจอยากมาจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นรถวัวมาด้วยครับไม่ได้นั่งรถทัวร์เพราะห้าร้อยบาทไม่พออยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
ควร อันนี้ อันนี้คือชีวิต
โอ้โหชีวิต
ชีวิตลูก
ครับผมแล้วก็ฮะแล้วก็
ลูกเกษตรกรจริงๆ ค่ะ
มาอยู่กรุงเทพ
อืม
ครับ
ได้รับเงินเดือนครั้งแรกที่ทำงานกรุงเทพพันห้าร้อยบาท
อืม
อืมครับ
พันห้าร้อยบาทไม่พอครับ
อืม
ครับ
อยู่ได้สี่ห้าเดือนก็เปลี่ยนงาน
อืม
นะฮะแล้วก็เข้ามาสมัครทำงานที่บริษัท
อืม
เกี่ยวกับ Direct Sale ณ
อา
อืม
ณขณะ
ค่ะ
ครับ
นั้นครับผมก็ได้พบเจอกับท่านดรอยู่อยู่ที่นั่นตอน
อืม อืม
ครับ
นั้นท่านเป็น
ดอกเตอร์บุญมาค่ะอืม
เป็น นะครับดรบุญมานะครับท่านได้เป็นผู้จัดการอยู่
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นผมก็เป็น
อืมครับ
อืม
พนักงานขายแล้วก็อยู่
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็ช่วงหนึ่ง
อืม
อืม
อยู่กับท่านช่วงหนึ่งแล้วพอดีมีการเปลี่ยนแปลง
อืมๆ อืม อืม
ภายในบริษัท
อืม
ในขณะนั้นนะฮะผมก็เลยออกจากท่านมาช่วงหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาทำหลายอย่างครับทำขายเสื้อผ้าก็ทำทำสมกกีบงกีไบผมทำหมดนะฮะ
อืม อืม อืมค่ะ
อืมครับ
ผมผมเป็นคนลุยทำทุกอย่าง
ชีวิตผ่านมาหลายอย่างเหมือนกัน
นี่
ครับผม
อาชีพขายขายมัน
ฮะ
<laughs> ทุกอย่าง
หลากหลายมาก
ครับทำทำทุกอย่างนะครับ
เออ ค่ะ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละฮะก็มาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่ที่ระยองมาอยู่ที่ชล
อืม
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 แล้วก็ขยับไปใต้นู่นนะครับ
ใต้อาค่ะ
อืมสุดท้ายไปอยู่สุราษฎร์ใช่ไหม
แล้วไปตั้งรกรากอยู่ที่สุราษฎร์ครับ
อา
สุราษฎร์กี่ปีแล้วฮะอยู่
ก็สี่ห้าปีเหมือนกัน
อ๋อสี่ห้า
อา
ครับ
ปี
ก็คือจริง ๆ ก่อนที่ไปอยู่ตรงนั้น ก็คือจริง ๆ ก็อยู่กับ สตาร์เวล มาก่อนถูกไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ทั้งที่กรุงเทพ ทั้งที่ระยอง ที่ชล
ครับครับ
แล้วก็ไปจนถึงที่สุราษฎร์
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าจะไปสร้างอาณาจักรทางใต้
อา ก็ไปโต ไปโตแถบ แถบนั้น
ไปไปแถมไปบ้านกำนันอีก
ค่ะอย่างงี้อยาก
ครับก็
พอ พอฟังจาก จากที่คุณวนพงษ์พูดนี่ก็เห็น เห็นถึงเส้นทางการ
ครับ
ครับ
เติบโตใน ใน ใน ในบริษัทนี้มาพอสมควร อยากให้พูดสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
เอ๊ะ อย่างความแตกต่างของสินค้าอย่าง สตาร์เวล กับแบรนด์อื่นที่เขาทำใกล้ๆเคียงกันเนี่ยมันเออทำไมมันต้อง
ใช่ ทำไมต้องสตาร์เวล
ทำไมคนจะต้องเลือกแบรนด์นี้ หรือว่ามันสำเร็จยังไง
อืม
ก็อันดับแรกเลยเนี่ยคือแบรนด์สตาร์เวลเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ อาค่ะ
อืมครับ
นะครับ ก็ขายง่ายอะแล้วคุยตรงๆก็
อืม
ครับอ่าอ่า
คือขายง่ายนะเราไปแนะนำลูกค้าอ่าลูกค้าก็รู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็บวกกับการที่การบริการของเราทางสตาร์เวลเขาก็อ่าปลูกฝังมาให้เราเน้นเรื่องของการบริการสินค้าดีอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องต้องต้องเพิ่มของการบริการไปด้วยหลังการขายสำคัญ
อืม ค่ะ อืม อย่างเช่น
ครับ
ครับ
อะไรมั่งคะ บริการหลังการขายที่ ที่เราให้กับลูกค้า
อืมคือสมมุติเครื่องเสียหรือมีปัญหา
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าเสีย
ค่ะ อืม
อ่านิดๆหน่อยๆนี่
ครับ อืม
ตัวผมนะผมสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เลย
อ๋อ
อืมครับ
อ๋อนี่ก็ซ่อมเป็นด้วย
คือไม่ต้อง ฮะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การซ่อมก็ต้องอย่าให้เกินอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ครับให้ทีมช่างเข้าไป
นอกค่ะ
เน้นความรวดเร็ว
อา
ครับ
อ่าว่านั้นเถอะ
อ่าใช่ครับ
นอกจากสินค้า บริการหลังการขายแล้ว
ครับ
อืม
มีอะไรอีกคะที่เป็นจุดแตกต่างของ สตาร์เวล ต่อ ต่อสินค้าอื่น
อ่า อืมจุดแตกต่างใช่ไหมครับคือพนักงานของเราอ่าพนักงาน
อาจจะเป็น อืม
ครับ
ของเราก็อ่าได้เข้าหาลูกค้าบ่อยอ่าพยายามเข้าไป
อืม
ก็ไปเยี่ยม
ค่ะ
เยี่ยมลูกค้าครับ
ลูกค้า
เอ๊ะเนี่ยอย่าง
เยี่ยมลูก
อย่างบางที อย่างราคาสินค้า อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันอาจจะเกิดมีปัญหาแบบ เอ๊ะ ฉันจะซื้อไหวไหม ฉันก็เป็นชาวไร่ชาวนา อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่พื้นที่ที่ผมทำนะไม่ค่อยมีปัญหาครับทาง
อ๋อค่ะ
ก็ที่บอก
ใต้
อ
ไง
ครับทางนู้น
า
จะเจาะสุราษฎร์จะว่าจะลงสิบสี่จังหวัดภาคใต้
ครับ
อืม น่าจะใกล้ สาม จังหวัดนี่ สาม จังหวัดนั้นมองไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังยังยังไม่ได้คิดครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะอืม
อืมกระแสตอบรับคนใต้เนี่ยนี่ผมผม
อืม เป็นคนใต้เหมือนกัน
ขอพูดนิดนะผมบังเอิญผมคนใต้
อาค่ะ
อืมอืมครับ
ซื้อของนี่ยากนะฮะต้องถามอย่างนี้ก่อน
อืม อืม
อยู่เหนือมาอยู่เรียนรู้ตรงเรื่องของใต้แล้วมาทำธุรกิจอย่างเงี้ย
อืม
เป็นอุปสรรคไหมแรก
ใหม่ๆครับอ่าที่แรกๆก็ก็มีบ้างครับที่ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ๆครับ
อ่าคนใต้ถ้าเกิดว่ารักแล้วรักเลยครับ
อ่าที่
อา
เชื่อแล้วเชื่อเลยครับ
นี่แหละเอ้ยนี่แหละ
นี่แหละค่ะ
อืม
นี่คือ
นะ
นี่เข้าทางเขาเลยนะคะ
หัวใจ
<chuckles> ช่วงช่วง
<laughs> นี่
<chuckles> ค่ะ
แรกๆผมไปประมาณสักสามเดือนนี่ผมก็ถอดใจเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืมเอ้ยทำไมสงสัยจะ
โอ้โห
อ้าว แล้ว
ไปไม่รอด
แล้วจุดไหนที่มันเป็นจุดพลิกที่ทำให้
คิดอย่างนี้
อืม
เรามีจนถึงวันนี้ได้อะค่ะ
อ่าก็คือความไม่ความความไม่ย่อท้อเนี่ยแหละครับคือ
อ๋อค่ะ
ครับ
พยายามนะฮะไม่เป็นไรวันนี้
อืม
อืม
ไม่ได้พรุ่งนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ไปตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ
อืม
อืม
นะครับบวกกับที่เราได้แบรนด์ที่มีคุณภาพ
ครับ
อา
มาสตาร์เวลอ่าก็เลยอ่าลูกค้า
อืม ครับตอนตอนนี้เอ่อมีโครงการจะขยาย
อืม
นอกจากสุราษฎร์แล้วในส่วนของ
อืม
ทางจังหวัดภาคใต้
มีครับมีครับผมก็
เล็งๆไว้จังหวัดไหนบ้างครับ
อ่าที่ผมเล็งไว้จะเป็นสงขลา
สงขลาโอ้
อืม
ครับ
โหไกลเหมือนกันเนาะทำไมไม่เอาจังหวัดใกล้เคียงก่อน
อืม อืม
ก็ใกล้เคียงผมก็มีอยู่แล้วตอนเนี้ย
อ๋อใกล้เคียงก็มี
ถ้าถ้า
อ๋อแสดงตอน
แล้ว
ผมอ่า
ตอนนี้มีกี่จังหวัดแล้วอะคะ?
อ่าตอนนี้ผมตั้งแต่ชุมพร
ครับ
อ๋อ ก็ไล่ลงไปเลยใช่ไหมคะ?
สุอ่าชุมพรสุราษฎร์
อืมอืม
อืม
อ่าระนอง
ค่ะ
ครับ
พังงา
ครับ
ค่ะ
อ่าภูเก็ตแต่ภูเก็ตยังฮะโทษทีภูเก็ตยังอ่าอ่าอะไรนะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
กระบี่
กระบี่โอ้โหไปหมด
ครับนครศรีธรรมราช
โอ้โห
นะฮะ
อืม
อืมอีกนิดเดียวก็ไปบ้านผมแล้วล่ะ
ก็ ก็แสดงว่าภาคใต้ก็ก็กินเกือบหมดทุก
อ๋อ <chuckles>
ใช่
ทุก
ครับผม
ใช่
จังหวัดแล้วนะคะ
ครับ
อืมครับ
ครับ
อืม
อ่ะเวลาสั้นๆเนี่ย
อืม
มองเรื่องความสำเร็จกุญแจความสำเร็จ
อืม
ของ Starwell ในมุมมองของ
อืม อืม คุณวรรณพงษ์ค่ะ
คุณว่าเออ
เอ่อก็ได้รับการยอมรับนะครับ
อืม
อืม
ทางเอ่อสังคมก็ดี
ครับ
ทางครอบครัว
อืม
นะครับครอบครัวก็มีความอบอุ่นนะครับอ่า
ค่ะ
เพื่อนฝูงทางสังคมก็ให้การยอมรับไป
อืม ครับ
ค่ะ
ไหนก็ได้รับเกียรติ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีธุรกิจ เป็นของตัวเอง
อืมครับ
นะครับจากธุรกิจนี้ก็สามารถต่ออีกธุรกิจหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับ ผมก็เพิ่มจาก ธุรกิจตัวนี้สำเร็จแล้วก็ผมไปทำร้านอาหาร
อ๋อครับโอ้โห
เป็น
อา
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ว่างๆก็แวะได้นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เป็นร้านหมูกระทะจังกึมครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปสอบถามกันนอกรอบแล้วเรื่องร้านอาหาร
อ๋อครับโอโอเค ว่างๆเดี๋ยวเราต้องหลัง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ครับ
ค่ะอะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณวนพงษ์ธงลังกานะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัทสกายไลน์อินเตอร์มาร์เก็ตติ้งนะฮะ
วันนี้ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
อ่ะหมดเวลาฮะสำหรับสยามธุรกิจ Morning Talk ก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัท
ค่ะ
New Life International จำกัด
อืม ค่ะ
บริษัทขายตรงชั้นนำของคนไทยนะฮะสำหรับวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ